กันเร็วใครมัน <laughs> ใครมันทักมาตอนนี้อัดคลิปอยู่ด้วยไอ้ชิบหาย จุดศูนย์วินะ โอ้ยมันทับทนอัดคลิปแล้วโอเคกับสวัสดีด้วยนะครับผมนะอยู่ในเกม Modern Warships อีกเช่นเคยนะวันนี้จะมาเล่นเรือเรือไม่ชื่อว่า Pan Spatial Argonas นะ ผมบอกเลยเป็นเรือที่ดีไซน์เท่มากมาเห็นแรกๆนะ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้หรือคนเติมแล้วไม่ทันก็คนก็ไม่เป็นไรก็อยู่ขายอยู่ในตลาดอยู่ที่หมื่นสามบาทนะถ้าจำผิดน่าจะอยู่ที่หมื่นสามอ่ะผมเช็คให้ดูก่อนอ่าอยู่ที่หมื่นสามจริงด้วยนะ เขาตอนนี้มีให้ซื้อไหมก็ยังไม่มีให้ซื้อนะน่าจะขายหมดก่อนนะ ก็ถ้าคนไหนอยากได้เรือนี้ก็ต้องรอเขาเปิดขายก่อนนะฮะ ซึ่งผมขายไหมผมไม่ขายผมเอามาเล่นนะก็มาทำคลิปเนี่ยแหละอ่ะ ผมว่าก่อนเป็นเรือที่ผมเห็นแรกๆเอ้ยดีไซน์มันเท่มากเป็นเรือที่แปลกมากจะบอกเรือไม่ก็ไม่เชิง จะบอกเป็นเครื่องบินก็ไม่เชิงดีไซน์ไม่ดีไซน์ไม่แปลกมากดูดิแต่ถือว่าเท่นะเป็นเรือที่เร็วมากเร็วน่าจะเร็วที่สุดบรรดาของเรือนี้ทั้งหมดนะเรือเร็วนะชื่อชื่อว่าเรือเร็วนะมันมีคนเปล่าข้างในเปล่า เอ้ยเดี๋ยวนะมีคนข้างในเปล่าวะ ไม่มีเลยนะก็เหมือนเครื่องบินสวิงเอ้ยจริงเครื่องบินคือเครื่องบินสวิงก็ขายอยู่ราคาที่มันหมื่นสามก็จะเปลี่ยนเครื่องบินนะของคิวสวิงถ้าจำผิดเดี๋ยวเอาให้ดูเลยกัน สดๆไปเลยกัน เออเนี่ยคิวสวิง จะนี่ไง เนี่ยตอนนี้ยังสามารถใครคนที่ไหนอยากได้อยากมีอยากได้เครื่องบินลำนี้สามารถไปซื้อได้อยู่ใน ขายที่ตลาดนะถ้าถูกสุดก็ประมาณหมื่นหกนะถูกสุดแล้วแต่ก็ถือว่าแพงอยู่เลยซึ่งผมก็อยากได้ไหมอยากได้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีตังค์ <laughs> ไม่เป็นไรก็เราจะมาเล่นเรือนี้มั่งนะเราจะมาดูอาวุธก่อนนะเขาจะเริ่มคลิป เริ่มเริ่มลุยนะอาวุธก็ตามนี้อาวุธก็จะน้อยนะสามารถเปลี่ยนแค่แค่อันเดียวคือจรวดนะแค่เปลี่ยนอันเดียวเท่านั้น ก็ค่อนจะน้อยนะโอเคมาดูอันแรกอันแรกคือ เอ เอ็ม ขีดสองสองนะเป็นจรวดที่ดีไหมดีถามว่าดีไม่ดีเพราะยิงปล่อยที่หลายลูกนะปล่อยที่ก็รอบแปดลูกอะถือว่าเยอะนะเราจะดู damage กันนะ damage อยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ วานะความแข็งแรงก็สี่สิบวากันเร็วใครมัน <laughs> ใครมันทักมาตอนนี้อัดคลิปอยู่ด้วยไอ้ชิบหายความเร็วอยู่ที่ห้าร้อยห้าวาอัตราการยิงก็สี่วานะความเร็ววัตถุกระสุนก็ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์วินะ โอ้ยมันทับทนอัดคลิปแล้วอีเบนอยู่นะไม่ทัก <laughs> นิสัยไกลก็มาแปดจุดหกหกหกจุดเจ็ดว่ะโอ้โหไม่ผมมองโทรศัพท์ไม่ได้มองจอ <laughs> เอาเลยน่าจะมองจอต่อไปจรวดที่สองใช้เป็นจรวดของตุรกีนะอ่าโอเค damage อยู่ที่ เอ่อหมื่นสามพันว่ะความแข็งแรงก็ร้อยว่ะความเร็วอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบหกอ่ะเร็วกว่าอันนี้นะ อ่าจุดเร็วของจรวดอเมริกาอีก ตัวเกมความเร็วแค่สี่ร้อยอย่างหน่อยวะอาจารย์ยิงสอง burst ว่ะจุดส่วนหกจุดสามวิถือว่าเร็วอยู่เร็วอันนี้นะอันนี้โหลดนานหน่อยพอยิงมันยิงปล่อยหลายลูกนะฮะ โอเคพี่ใส่เก้าสิบสองว่ะถือว่าไกลนะ อาจารย์ยิงตอนอ่ะนะตอนยิงก็ยิงเป็นสอง burst นะโอเค ต่อไปปืนอ่าปืนปิดปืนเลเซอร์อยู่ที่หมื่นสี่ร้อยว่ะความเร็วอยู่ที่เก้าร้อยถือว่าเร็วอยู่ควรนะอัตราการยิง สี่จุดห้า วิว่ะก็เร็วอยู่กันนะ พอจุดศูนย์หกวิว่ะนะ ตอนงัดก็มันสี่ burst พิสัยเก้าสิบสามถือว่าไกลนะต่อไปตอมโด ตอมโดอยู่ตรงมันชื่อว่า เอ ที สามนะเป็นตัวตัวที่ damage แรงอยู่เหมือนกันนะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย วาความเร็วก็ร้อย วาถือว่าเร็วอยู่เหมือนกันนะอัตราการยิงก็ หนึ่งจุดหกเจ็ด วิอ่าประจุกระสุนก็เจ็ดวิพิสัยไกลก็ไกลมันเก้าวิเกือบเกือบสิบวินะอัตรายิงต่อ burst ก็มันสอง burst นะ คูณสองแล้วเป็นสี่นะถือว่าเร็วแล้วเป้าหมายก็ หนึ่งจุดสี่ วิหนึ่งวิว่ะ กระสุนก็สิบห้าต่อไปต่อต้านอากาศอ่า งานนี้เป็นคูณสองคล้ายต่อต่อขั้นอันเดียวกับอันแรกนะอันของ tier สองนะอันเดียวกันแต่เป็นเวอร์ชันอัปเดตนะ damage ความเสียหายก็อยู่ที่หกห้าวัตต์ damage นะถือว่าเบาเหมือนกัน ความเร็วอยู่ที่หกร้อยแปดสิบวัตต์อัตราการยิงก็เจ็ดวิจุดกระสุนก็สองวิวัตต์ magazine ร้อยพิสัยไกลสองจุด ก็ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะก็ถือว่าไกลอยู่นิดนึงสองวินะไอ้สอง สองจุดสามสี่ ยิงอัตราการยิงตอนนัดก็หนึ่งอันว่าก็ประมาณหนึ่งจุดสี่สิบวิอ่าถือว่าไกลอยู่ก็รู้ว่าแบบล็อกเร็วอยู่โอเค อาวุธก็มีแค่นี้อาวุธค่อนจะน้อยนะ เนี่ยและด้วยความเร็วโอเคก็จะไปรู้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมช่องผมจะได้ไปไกลมากขึ้นนะครับโอเคไปลุยกัน let's go ฟื้นมานานแล้วไม่ได้เล่นสักทีเลยนะเขียนมา เร็วเร็ว โชว์เด็กให้มันดูครับ ชิบะเล่นด่านนี้ด้วย การที่เราเล่นลำนี้ครับเสี่ยงอันตรายเราต้องไป support เพื่อนครับ เป็นเรือที่คล่องตัวค่อนจะอืดอยู่สองคนเลย ว่าจะเยี่ยวว่าจะเยี่ยวอะไรอ่ะดูดิอืดมากนะดูดิดูดิไม่ไปเลยอ่ะ ต้องหัน ไม่เชื่อว่าเรือเร็วก็ต้องเร็วนะ แต่เรื่องการคล่องตัวค่อนจะช้าพอสมควรนะก็จะเสียเปรียบเรื่องการคล่องตัวเนี่ย เราเล่นเรือเรือจริงเรือเรือต้อง support เพื่อนไม่ใช่อย่างนี้ เจอศัตรูครับยิงใส่ก่อนเลยครับ ปล่อยไฟก็ปล่อยเพื่อนครับ โดนตายก่อนไหมครับคุณจะตายก่อนไหมครับ ไปครับ ส่วนเรื่องจรวดเอาคุณเอาจรวดอะไรไปได้ผมแต่ผมใช้ของตัวกีดีกว่าครับเพราะตัวกีมัน work กว่า ตาแล้วหนึ่งศพครับ เป็นเรือที่ต้องเล่นระวังหน่อยเพราะว่ามันค่อนจะเร็วนะคล่องตัวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไงโดนแล้วหนึ่งดอก ชิบหายแล้ว อยู่เลยครับ การเริ่มทุกเครื่องบินก่อนนะครับไม่ใช่นี่ไม่ใช่เครื่องบินอันนี้มันเรือรบ เครื่องบินฝั่งนู้นนี่มาฝั่งซ้าย จัดไปครับ อือหือแรงอยู่แต่ไม่อืมไปครับ ตายไหมครับตายหนึ่งครับ เฮ้ยเนี่ยเรือเครื่องบินจะละ หาตั้งนาน สกินนายสวยดีครับ อือหือ ชิบหายแล้ว เนี่ยข้อเสียคือถ้าเราบุกก่อนจะประมาณนี้ เดี๋ยวทุบเครื่องบินนะเพื่อน ลืมปล่อยแฟร์ ใครจะตายก่อนครับ มันตายก่อนนะครับ สวยครับ หรือเปล่าหรือเราหรือผมจะตายก่อน อืมไปแล้ว เรื่องนี้การบดต้มเป็นเรื่องที่งี่เง่ามากครับ เปล่าผมจะตายครับ <laughs> โอ้ my god โอ้ โอ้ยกูฝากเปิดได้สวยแล้ว นี่แค่อยู่กับเป็นกลุ่ม ไม่น่าหาเนี่ยครับนี่ข้อเสียของเรือเร็วครับ เป็นเป็นเรือที่คล่องตัวแบบไม่ค่อย work อะคล่องตัวแบบอืดมากเลยอะ แต่รู้รู้เรื่องอาวุธไม่เท่าไหร่แต่เรื่องคล่องตัวมันค่อนข้างจะแบบไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ แลกเรือเรือแลกด้วยความเร็วกับแลกคล่องตัวแม่งคล่องตัวแม่งไม่ค่อย work อะมันค่อนข้างจะอืดช้านะ มาต่อตาที่สอง มีเสียงแตกแล้วเนี่ย อืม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  โอ้ my god นี่เปิดก่อนประเด็นนะ ชิบหายแล้วสองตัว โอ้ my god มันจะไปอ้อมซ้ายนะครับ โอเคมันมี มันมีตรงมันมีเรือน้ำ ปล่อยไปเลยครับ เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับสหายเอาเอามีอะไรไหมเนี่ย ตายได้หนึ่งศพครับ สวัสดีครับ มาทำอะไรตรงนี้ครับ <laughs> เรือเร็วครับเราเรามีเรือเร็วครับ อยู่ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเจอนี่หน่อยไหมครับเจอเรือเร็วหน่อยไหมครับผมจะไม่บันไฟเด็ดขาดครับไม่งั้นผมตายนะ ไปครับตำรวจผมมีเยอะครับสแปมเลยครับ อุ้ย โดนวะ ไม่โดนไม่นะไม่โดนไม่โดน เอาเพื่อนตายสองชิบหายตายเลยวะ มันกันไม่ค่อยอยู่ไงรู้สึกมันผมรู้สึกได้ว่ามันกันไม่ค่อยอยู่ ไปครับ นี่ ปล่อยแฟร์ โอ้ดีเชิดกระสุนเฉี่ยวหัวแล้ว ไม่โดน แต่ก็เจ็บนะยิงแล้วถอยเราต้องยิงแล้วถอยครับเป็นสเต็ปไปครับ เริ่มทุกกระเบียนเหรอ ไม่ตายสักอย่างใช่ไหมเราตายหมดละ เฮ้ยฝั่งเราไม่แทบจะไม่ฆ่าใครเลยเหรอจริงดิไปเล่น อืม เอามาไงเฮ้ย ชิบหายแล้วมาซุกไม่เสียงเลย ในกากอยู่วันนี้ <laughs> ดูกากๆไม่รู้ ไม่ได้เล่นนาน มันดำน้ำอีกออกมาดีวะแน่จริงอ่ะ โอ้ ชิบหายแล้ว มีใครไม่ได้เลยกระสุนหมด เรามันตายเร็วมากเลยไม่ทำอะไรเลย หลบกระสุนไปแบบหลบแบบดิจิตอล หลบดิจิตอล กันเลยจำโตจำโตแล้วว่าอุ้ยตาย อะไรเนี่ยทีมเราแทบจะไม่ยิงใครเลย อะไรเนี่ย เอามาได้อีกสตาร์หนึ่งทำไม่ได้อีกพอเลิก เอาไหม อะไรเนี่ยไม่ได้ยิงใครเลย อะไรกันครับเนี่ยยังไม่ยิงใครเลยแก้มือแก้มือ อะไรยังไม่ยิงใครเลยเนี่ย ตายรัวๆเลยมา โอ้โหยังทุกวิ่งเนี่ย ก็จริงเขาไม่ให้ผมตรงๆนะ มา วันนี้เล่นกากลงขึ้นเยอะเลยนะเล่นไม่ค่อยดีเลยฝีมือตกไปเยอะเลย ปกติมันจะเล่นเรือพวกนี้ไงผมผมผมแทบจะเรือนี้แทบจะไม่แตะเลยเลยแทบจะไม่ได้เล่นเลยเรือเนี่ย ส่วนใหญ่เรือนี้ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะเพราะเป็นเรือที่อาวุธค่อนข้างน้อย น้อยเลยอะ แต่มันอยากไปโบกตรงหน่อยอย่างเงี้ย แล้วมันก็ยิงเราครับ สแปมจรวดแล้วป๊อปป๊อปป๊อป แต่เรื่องการการเร็วเนี่ยมีเอดีมาก ความเร็วอะไรพวกนี้ การเสียได้อยู่ แต่เรือนี้สามารถหลบตอร์ปิโดได้ครับไม่พูดถึงนะ เดี๋ยวตายหรอกเพื่อนมาอย่างเงี้ย ไปครับสเปนตำรวจครับตายไหมครับตายแล้วหนึ่งศพครับ ต้องชนะได้ไม่ชนะเลิก <laughs> รัสเซียแล้วเพื่อนยิงปล่อยก่อนได้เปรียบ จะจะรอครับไปครับ ยิงล้อก็เสร็จดีครับ โดนครับ ยิงจรวดไปครับสแปมจรวดครับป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 ับ กระตุกอะไรครับตอนนี้อย่าเพิ่งกระตุกครับตอนนี้ไม่ใช่เวลากระตุกครับ โอ้เชิต ยิงโคตรแรงเลย ชิบหายตมโดยปับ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  โอ้เชิต ดูมีฝั่งนู้น แนวเรือน้ำเอาเรือขึ้นเครื่องบินก่อน เอาให้ตายก่อน โอ้เชิตจรวดมาเต็มเลย ลุงทุกบินอยู่ไหนวะเนี่ย เห็นอยู่เลยไหม ลุงทุกบินอยู่ไหน งานงอกแล้ว อุ้ย จะตาย ขับชนแม่งดีไหมเนี่ย ชนเกือบโดนไปไปดีเพื่อน อเมริกาไปดี อ่ะตายตาย โอ้เอาอีกแล้ว ปิดฉากยังอย่างเงี้ยอย่างสวยงามด้วยขับชนดีกว่า อะไรกันเนี่ยไม่ได้ถ้าชมถ้าผมชนแล้วผมตายก่อนแน่เลย โอเคก็ถือว่าปิดฉากอย่างสวยงามนะฮะ โอเคก็ถือว่าแบบเป็นเรือที่ดีครับแหมเป็นเป้านิ่งที่ดีจริงๆเนี่ยเป็นที่มีข้อเสียคือการคล่องตัวค่อนข้างจะอืดสมไม่สามารถเหยียบแบบปกติแล้วนอกจากเราจะขับ ขับไปด้านหน้าแล้วก็เลี้ยวนะมีข้อเนี่ยข้อเสียแค่เนี่ยเป็นเรือที่ใช้ได้นะถึงเรือนี้จะไม่มีคนเล่นเลยก็ตามโอเคเจอใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันนะ